สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทำวงล้อ seven days นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็โหลดงานจากกลุ่มมาก่อนนะคะ แล้วก็ปริ้นโดยใช้กระดาษนะคะ แนะนำให้ใช้กระดาษหนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมขึ้นไปนะคะ เป็นกระดาษก๊าซสีขาวค่ะ จะมีความแข็งแรง แข็งแรงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ แต่ถ้าจะใช้กระดาษ เอ สี่ ธรรมดาเนี่ยไม่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเจาะรูเนาะ แล้วก็มันจะ ขาดง่ายนะคะ เราก็พอโหลดมาแล้วก็ตัดตัววงกลมแล้วนะคะ แล้วก็จะติดเทปกาวสองหน้าแบบบางอย่างนี้เลยค่ะ ติดรอบๆเลยนะคะ เพื่อที่จะนำไปติดกับตัวฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ เพื่อให้คุณครูเห็นความแตกต่างของงานนะคะ ก็เลยวันนี้ใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดอยู่สองสีนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอ่อใช้ วงกลมทับกันสองวงนะคะ เพื่อที่จะหมุนได้นะคะ เราจะคงตัวด้านหลังไว้ เป็นหลักนะคะ แล้วก็ตัววงด้านหน้านี้หมุนได้นะคะ แปะลงแบบนี้นะคะ ในฟิวเจอร์บอร์ด หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะกรีดเป็นวงกลมโดยใช้คัตเตอร์ค่ะ ตรงนี้ก็ใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ กรีด หักใบมีดให้มันคมๆเลยนะคะ จะได้กรีดง่ายๆค่ะ หลังจากกรีดเสร็จแล้วนะคะ ใช้สติกเกอร์ใสนะคะ แบบบาง เป็นตัวสติกเกอร์ใสนะคะ แปะทับลงไปนะคะ เพื่อที่จะเกิดความแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็สวยงามของตัวสื่อนะคะ แปะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ มารีดนะคะ ถ้าเป็นสื่อชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ใช้ฟิวเจอร์บอร์ดในการช่วยรีดได้นะคะ แต่ถ้าเป็นสื่อชิ้นใหญ่ๆ เป็นเช่นบอร์ดเกมอะไรพวกนี้นะคะ แนะนำให้ใช้เป็น ผ้านะคะ ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้านะคะ เป็นผ้าผืนเล็กๆนะคะ มาถูๆนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศ ถ้าสมมติว่าเราต้องการให้งานแบบอยู่ใน สติกเกอร์แผ่นเดียวกันอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าจะง่าย ถ้าไม่ซีเรียสก็ ใช้สติกเกอร์ เอ สี่ นะคะ เคลือบใช้เครื่องช่วยเคลือบ ใช้เครื่องเคลือบช่วยเคลือบก่อนนะคะ แล้วค่อยมาตัดก็ได้ค่ะ ติดสติกเกอร์เสร็จแล้วก็กรีดนะคะ เราลอง ฟิวเจอร์บอร์ดไปหนึ่งอันแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ อันที่สองนะคะ เราก็จะมาลองฟิวเจอร์บอร์ดอีกชั้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะเจาะรูกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะใช้หมุดสองขานะคะ ปักลงไปก็ใช้คัตเตอร์นะคะ ในการเจาะรูค่ะ ปักหมุดเสร็จแล้วเก็บด้านหลังให้สวยงามก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยลงมือกรีดแผ่นที่สองนะคะ ความจริงถ้าคุณครูได้ฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นแรกแล้วก็กรีดก่อนได้เลยนะคะ แต่อันนี้ก็ อัดคลิป เป็นลองทำดูนะคะ แล้วก็อัดคลิปก็ตอนแรกว่าจะทำซ้อนกันแล้วให้มันเห็นสีดำนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าพอทำออกมาแล้วรู้สึกว่ามันไม่สวยค่ะ เราก็เลยมีความผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ แบบนี้นะคะใช้กาวนะคะ เทปกาวแปะติดนะคะ เป็นเทปกาวสีอะไรก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นสีเดียวกับตัวฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้นะคะ อย่างในคลิปนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะตัดแบบให้เหลือสีดำ นะคะ ให้เห็นสีดำ แต่ว่าทำพอทำเสร็จแล้วมันมันไม่สวยนะคะ ลองเล็มๆเก็บๆงานดูนะคะ แต่ก็ดูก็ยังไงก็ไม่สวยนะคะ ยิ่งเอา อีกแผ่นหนึ่งมาแปะติด <laughs> ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะ กรีดออกนะคะ แล้วตอนแรกเนี่ยกะงานออกมาไม่ถูกขนาดนะคะ ตัวข้างหลังที่เป็นเอ่อบอก บอกวันนะคะ ไม่พอดีกับตัววงล้อนะคะ ก็เลยมีการปรับแก้นะคะ แต่ในกลุ่มนี่ปรับเป็นตัวใหญ่ให้แล้วนะคะ พอไม่สวยนะคะ เราก็ทำการกรีดทิ้งค่ะ คุณครูที่ดูคลิปอยู่นะคะ เวลาทำสื่อนะคะ อันไหนไม่ดีก็ทำใหม่นะคะ อย่าเพิ่งท้อค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ตัดออกให้หมดสรุปว่าเรามี งานซ้อนกันอยู่สองชั้นนะคะ ตัวฟิวเจอร์บอร์ดสองชั้นนะคะ ตัวชั้นสีดำเนี่ยเราจะติดตัวที่มันบอกวันนะคะ บอกเวลาว่าเป็น yesterday today นะคะ หรือ tomorrow นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแปะ ตัววันกันก่อนนะคะ ตัววันนะคะ ใช้แนะนำให้ใช้กาวสองหน้าแบบหนานะคะ ตัว วันมันจะได้นูนขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็จะได้สวยนะคะ เพิ่มมิติให้ชิ้นงานของเรานะคะ แปะแปะแปะลงไปเลยค่ะ กะขนาดเอานะคะ พอติดได้แบบนี้นะคะ มันก็จะเกิดมิติเพิ่มขึ้นนะคะ สวยงาม เดี๋ยวเราจะมาลองติดข้างหลังดูนะคะ หลังจากที่เราปรับงานนะคะ ตัวที่ today นะคะ yesterday ก็พอดีกับงานแล้วนะคะ เราก็จะแปะในด้านหลังสุดนะคะ ก็ใช้กาวสองหน้าแบบหนาเหมือนเดิมนะคะ แปะตัวสีสีเลยค่ะ แล้วก็กะขนาดวางงานตัววงล้อลงไปนะคะ แบบนี้เลย แล้ววงล้อของเราก็จะ หมุนได้นะคะ เวลาหมุนเราก็หมุนวงข้างหน้านะคะ วงข้างหลังก็อยู่ที่เดิม เด็กๆก็จะตอบคำถามได้ว่าวันนี้คือวันอะไร เมื่อวานคือวันอะไรนะคะ ใช้สำหรับเด็กเล็กนะคะ หรือว่าเด็กโตจะนำไปประยุกต์แต่งประโยคตาม tense ต่างๆก็ได้ค่ะ น่ารักแล้วก็ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ